อ่านี่ผมจะขอดู โอเค อันนี้อย่างที่ได้อธิบายไปนะครับ ก็คือหลังจากเออเมนู เมนูไปเกมแนว อาร์ พี จี ครับ อย่างอาจารย์อาจจะเคยคุ้นเคยกับแนวนี้อาจจะเคยได้ยินกันบ่อยก็คือเกมนี้จะ อาร์ พี จี มาจาก role playing game คือเป็นเกมสวมบทบาทตัวละครนะครับ ซึ่ง อาร์ พี จี เกมเนี่ยในปัจจุบันก็คือมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งรูปแบบที่เราเห็นได้ตามท้องตลาดทั่วไปที่เราเห็นบ่อยๆก็คือจะเป็นรูปแบบของเกมที่สามารถมีการพัฒนาของตัวละครเนี่ยครับคือเป็นการสร้างสร้างเอ่อเกม อาร์ พี จี ขึ้นมา โดยมีเอ่อ เขาเรียกว่ามีคอนเทนต์กุญแจจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้ว อย่างเช่นเมื่อคุณได้กุญแจดอกที่หนึ่งเนี่ยนะครับ หมายความว่าคุณสามารถที่จะเข้าสู่ด่านที่หนึ่งได้ โดยที่เราจะผ่านด่านที่หนึ่งเอ้ยเราจะไปด่านที่สองได้เนี่ย เราจะต้องผ่านด่านที่หนึ่งก่อนเพื่อไปเก็บ อยากเราอยากจะเอาตรงนี้เราจะได้เลือกเลือกคำสั่งเพราะว่าเกมแนว อาร์ พี จี ที่เป็นระบบ system การต่อสู้แบบ turn based เนี่ยครับก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายในในอันต่อไป คือมันการเรียงลำดับการวางแผน อันนี้ เราก็อันนี้แรกอ่าตัวแรก ตัวแรกเนี่ย อันนี้ครับ อันนี้คือเขาจะทำการถามว่า
ครับใช่ครับ อ๋อแต่แต่นี้เรา อันนี้ก็ที่มันเป็นสีเขียวก็คือขอบเขตตอนนั้นของผู้ป่วยแบบมีอยู่ในช่วงปกติ ก็จะเป็นช่วงเฝ้าระวังเราก็จะลงมา ก็จะมีระบบ มีกี่คนครับซึ่งผู้ ซึ่งหมอคนนี้ก็จะมีผู้ป่วยสองคน
อืม
ครับซึ่ง เอช อาร์ นี้ก็เป็นค่า heart rate ครับรู้สึกเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งไปชาร์จแบตมายังไม่ส่ง
อ๋อเหรอ
ยังยังเซ็ตโค้ดค่า ค่ายังไม่ sync เลยครับก็เหมือนกันนะครับก็จะสามารถดูข้อมูลผู้ป่วยคร่าวๆเลยครับและสามารถโทรไปหาผู้ผู้ป่วยคนนั้นได้เลยนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นกราฟเหมือนกัน
จะเป็นกราฟกราฟ real time เหมือนกันครับที่ใช้
อันนี้ก็จะเป็น setting ค่า heart rate ของผู้ป่วยครับซึ่งหมอสามารถ ปรับเปลี่ยนได้
อืมก็คือเน้นไปเช็คที่ heart rate ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
Support Nursing Support System
แล้วก็ เอา ที่เราต้องการ ครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ว่าคือเรียกว่าในสมัยก่อนครับคือร้านโชห่วยเป็นร้านที่ว่าคนสมัยก่อนในอดีตอะคือทุกคนผมว่าทุกคนต้องเข้าแต่เดี๋ยวนี้คือมีการตีตามให้มันเข้ากับในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
ภูมิแพ้ทั้งหกชนิดว่าเด็กมีแพ้อะไรบ้าง ชนิด
ซึ่งเนี่ยครับเป็นร้านที่ผมโตกับร้านชื่อว่าร้านขวัญฤทัย
มีนมมีไข่มีถั่วอาหารทะเลปลาทะเลอาหารทะเล
ซึ่งที่อยู่จะอยู่ที่จังหวัด อ่างทองครับซึ่งจะอยู่ในโปสเตอร์ที่อาจารย์ที่อาจารย์ได้เห็น
แล้วก็
ส่วนฟังก์ชันที่สำคัญในระบบจะมีทั้งสามฟังก์ชัน
ตอนที่เริ่มแรกที่ผมไปดูมามัน ไม่ค่อยมี
ฟังก์ชันเอาทีละฟังก์ชันเลยครับอาจารย์ ทำเป็น
เป็นโปรแกรม
โปรแกรมครับ
ก็ ใช้
เราไปหาหมอ
เป็นแอป
เออเป็น ไอออกเป็นไฟล์จาธรรมดาดาวน์โหลดบนอินเทอร์เน็ต
คนคนที่ใช้ระบบคือใคร
คนที่ใช้ระบบคือ
ที่พันนะครับ ให้ทดลอง
คือไม่ได้ไม่ได้ว่าให้ให้ลูกค้าเข้ามาทดสอบใช่ไหมก็คือให้เจ้าของร้านบริหารจัดการร้าน
เออมันเป็นโปรแกรมเหมือน
แอปนี้ยังยังไม่ได้
information
เบื้องต้น ใช่ครับ ในเรื่องของการดูสิ่งก็คือเมนูการออกกำลังกายครับแล้วก็ในการเดินภาพแผนที่ครับช่วยในผู้สูงอายุในการเดินทางแล้วก็คำแนะนำ แล้วก็การออกกำลังกายจะแบ่งเป็นสามอย่างก็คือ การออกกำลังกายจะทำให้แบบว่า เขาออกกำลังกายได้ครับแบบว่าท่าง่ายๆได้ง่ายๆครับ อันนี้ก็เป็นท่าออกกำลังกายครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดให้แบบว่าพอสั้นๆพอเข้าใจง่าย ก็จะเป็นหน้าต่อไปเมนูต่อไปจะเป็นข้อมูลโรคครับข้อมูลโรคจะแสดงแบบว่า ลักษณะ
อันนี้คือเหมือนกับว่าเราเป็นศูนย์ข้อมูลใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวเล่นลายกล้องไหนกล้องกำลัง
ก็จะเป็น แล้วก็
อันนี้เป็นท่าออกกำลังกายเป็น
ใช่
ก็เนี่ยเขียนเป็น native ก็คือใช้ Android Studio ส่วน iOS เนี่ยพัฒนาโดยใช้อ่า Cordova เป็นชื่อว่า PhoneGap ใช้ tool ช่วย
tool นี่มันดียังไง
มาทำ tool ไอ้ Cordova เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวกลางในการพัฒนา เราสามารถพัฒนาบน Cordova เสร็จ export ออกมาเป็น Android iOS
อ๋อมันได้
เป็น cross platform
gen ออกมาเป็นหลาย
เป็นได้หมดเลยครับใช่
สะกดยังไง
อ่า C O R D O V A Cordova หรือค้นหาว่า PhoneGap ก็ได้ครับ แต่ก่อนจะใช้ชื่อว่า PhoneGap แล้วเขามีการเปลี่ยนชื่อ แต่ด้วยความที่ผมพัฒนาอ่า Android เป็น native ก่อนแล้ว ตัว Cordova ผมเลยทำออกมาเป็นแค่ iOS เท่านั้น
ก็คือคำนวณเวลา
อันนี้มีเวลานอนเราแยกกัน
อายุไหมอ่ะ
อายุ แยก แล้วก็มี มี มีน้ำมีการดื่มน้ำแล้วก็
สมมติพี่เป็นผู้หญิงพี่ไม่จำเป็นต้องดื่มสามลิตร แล้วหนูเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยพี่ดื่มสามลิตรพี่ทำอะไร
ก็ อันนี้ผมคิดว่า อันเนี้ยผมจะแสดงคือแสดงข้อมูลมาก่อนใช่ไหมครับแล้วอยู่ที่ว่าเขาต้องการอะไรอะครับ
อืม
ถ้าเขาต้องการอะไรสมมติเขาอย่างนี้ผมก็ดูจากเป็นมาตรฐานว่าแบบคนหนึ่งต้องแปดผมก็ให้เขาดูว่าถ้าเกินก็จะมี
ก็คือเราเป็นคนเบสตัวลากขึ้นมา
แต่ถ้าเกิดเขาต้องการอะไรเราก็มาปรับ
ประกอบไปมันให้อาหารกับปริมาณ แล้วก็จบไปแค่นั้น ถ้าสมมติว่าเราเป็นนักโภชนาการหรือเราเป็นโรงพยาบาล
ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ในห้องปฏิบัติการเนี้ยครับผม
เป็นแพลตฟอร์ม ก็คือซอฟต์แวร์ที่
คือเรา อ๋อ
ไม่ต้องมีใคร
ใช่ ถ้าเกิดมีอาการถ้าเกิดจองไว้แล้วก็จะโชว์
แบบว่าเขาจะต้องสอนใช่ครับ
พิเศษออกมาจากโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นจาก เวลาของการแจ้งการก็อาจจะ
อีกสักประมาณหนึ่งนาทีจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วการแจ้งเตือนเนี่ยเราสามารถตั้งเวลาได้ด้วย ตั้งเวลาไว้ตอนนี้ ในวันนี้ตั้งเวลาแจ้งเตือนทุกสิบนาที ครับการที่
แต่แต่ในความเป็นจริงเนี่ย การแจ้งเตือนจะวันหนึ่งไม่เกินสามครั้งเพื่อไม่ให้ user เนี่ยค้าง ไม่ใช่ว่าใช้ในการดึงข้อมูลใช้แจ้งเตือนซึ่ง
เขาขอทั้งทั้งชุดราคาถูก สิบห้า รูปจาก ร้อยยี่สิบ รูป เราก็จะสั่งก็เลย ตั้งแก้ไข
ครับ
การทำเหมืองข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นการนำจำนวนข้อมูลเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันมีจำนวนมาก เพราะว่าบางทีเราเก็บลง database หรือจำนวนข้อมูล ก็คือผมจะกล่าวก่อนว่าในตัว Weka เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโปรแกรมฟรีแวร์สำหรับการทำเหมืองข้อมูล ก็คือไอ้โปรแกรมฟรีแวร์ตัวเนี้ยที่การมาทำเหมืองข้อมูลตัวเนี้ย จริงๆแล้วมันอยู่ในคอมพิวเตอร์ก็คือเวลาเราจะใช้งานเรียกใช้งานนะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลดแล้วเราก็ติดตั้งลงบนคอมพิวเตอร์ถึงจะใช้งานโปรแกรมนี้ได้ ในส่วนของผมเนี่ยก็คือ เป็นการนำมานำตัวโปรแกรม Weka เนี่ยมาประยุกต์ให้มันเป็นออนไลน์ ก็คือเคาะ แล้วก็
เพิ่งจับได้ไม่ทันเช็ดตัว
มาพยากรณ์เพื่อที่จะเอาการผลลัพธ์ของการวิเคราะห์เนี่ยเอาไปใช้ในการวางแผนหรือ ใช้ในการเขาเรียก ใช้ในการวางแผนหรือใช้ทดสอบหรือว่าใช้ในการศึกษาข้อมูลนะครับ อย่างเพาะแล้วก็ดูว่า ลูกค้าเนี่ยประเภทเนี้ย เขาจะซื้อแบบนี้นะ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ทำไมถึงต้อง แล้วก็ทำการเนี่ยครับในส่วนในในส่วนของการค่าพารามิเตอร์ ถ้าสมมุติเปลี่ยนได้ครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยน ตามเปลี่ยนพารามิเตอร์ตาม Weka ได้เลยครับ ซึ่งในส่วนเนี้ยถ้าสมมุติเราไม่เปลี่ยนอะไรอ่ะมันก็จะเป็น default ครับผม ของโปรแกรม ในส่วน Test Option เราก็เลือกว่าเราจะ use training set ก็คือใช้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทดสอบเลยหรือว่า เรา
ข้อมูลก็จะเข้ามาอย่างเมื่อกี้ที่เราถาม อืม ใช่ เอ่อ
ดูแปลกๆพอมันมีคำว่านาทีต่อครั้ง
บิวมึงเพิ่งรู้ว่ามึงอัพโหลดไป
ก็ลงในโฟลเดอร์กู
เออ
เปล่าครับเหมือน
อยาก
หมายถึงว่าเขาเปิดหน้าขึ้นมาแล้วดูว่ามันมี เอ่อวันเนี้ยเขาต้องไปส่งสินค้ากี่เจ้า
มันเป็น มันจะไม่ถูกได้ไงวะโจไอ้โค้ดกูมันก็ถูก
เวลาการเล่นเนี่ย เราจะมองทางออกเนี่ย คือทางออกก็จะสุ่มมา แล้วเวลาเดินไปเรื่อยๆก็จะลงมาด้วย
ใหญ่ไปไหม มันไม่เห็นอะไรเลย เจอเลย
แล้วถ้าเกิดขึ้นในโรงเรียนครับ นี่ครับเป็นห้องพยาบาล คือพอไปแก้แก้แล้วมันก็เกิดอาการบั๊กขึ้นมา
ยังไม่อะไรนะ
คืออย่างตอน present รอบที่แล้วก็คือจะไปด่านสามแล้วเจอเจอบอสใช่ไหมแต่ตอนนี้คือคือพยายามแก้แก้ให้มัน แบบให้มันเลือดเยอะขึ้นนะครับ แล้วปรากฏว่า มัน มันไม่เน็กด่านต่อไป <laughs> ก็คือพอเข้าปุ๊บมันก็จะขึ้นมาด่านสองตลอด
วนกลับมาด่านสอง
ใช่ฮะ
ตรงนี้เป็นแบบประเมินครับ ว่ามี ใครเข้ามาประเมินส่วนของห้องแลบอะไรอย่างเงี้ยครับ จะแยกเป็นสองส่วนครับเป็น
เป็นของห้องปฏิบัติการครับแล้วก็ครูผู้ดูแลห้องปฏิบัติการ
ห้องปฏิบัติ เราประเมินกับห้องประเมินนี่
ก็ ก็มา ครับว่า
เปลี่ยน
บอกงานงานซ้ายงานขวาพอเราเข้าหัวเป็นการว่าเรา เป็นใจการตัวนี้
อันนี้เพราะมีรหัสอยู่แล้วค่ะก็ใส่รหัส รหัสเรา
แบบไหนไม่ค่อยถูก
เนี่ยค่ะหน้าหลักของ user ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเน้นใช้ง่ายแล้วก็สะดวกแก่ผู้ใช้ค่ะ
ที่ข้างๆนี้มีจะไว
ค่ะ ค่ะอันนี้คือจองค่ะ ค่ะอันนี้ก็เลือกห้อง จะจองอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี list ห้องมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห้องแล้วก็มีเวลา อันนี้ที่ปิดไว้คือ user เขาขอมาอย่างเงี้ย ก็ถ้าเราทำการจองเนี้ยค่ะ จองไปก็จะเป็น
อันนี้ก็ดีนะมี status ให้ดูว่ามี research อยู่นิ่ง approve ได้
ค่ะ อันนี้ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่อนุมัติกันค่ะ
เขียนไปเยอะเหมือนกันนะ เยอะ
อันนี้
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเช็คลองเช็คชื่อนะครับโดยใช้ ครับครับในรายลูกค้านะครับ
สมมติตอนนี้อยู่ที่ห้องเรียน
ครับ แล้วตอนนี้
ไม่ได้
ที่กับ
ครับ
ก็มีพวกสมมติ เป็นเป็นโรคหัวใจอะไรต่างๆเป็น นะครับเลือดก็ใช้อินซูลิน ก็จะ
คือตอนนี้เรายังไม่ได้
ใช่ครับเราจำลอง ถ้าเราแต่ละรอบก็จะมีเนี่ยครับเวลาเรากด กดเลือกอุปกรณ์เข้าไปครับก็จะมาโชว์ในในโดรน ในส่วน
ใครเป็นคนเลือกคะ หมอ
ใช่ครับก็จะจะมีคนวินิจฉัยอาการขั้นแรกก่อนครับคือ เราจะวิดีโอคอลไปหา หาผู้ป่วยครับ ตอนจัดอุปกรณ์ใส่โดรนเข้าไปครับเราก็จะมีอีก user หนึ่งครับคืออาสา หรืออาสาสมัครนะครับ คราวนี้เขามันก็จะโชว์ขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่ง ใช่ครับอันนี้มันเป็น phase อีก phase ต่อไปครับเป็น
ที่จะส่ง
การ ไปยังอาสาที่ แล้วก็ ใช่ก็เปิดรับเข้าไป
เออใส่ใจตัวละครตัวเอง แต่ว่าอย่างอื่นคุณนี่ไม่ใส่ใจเลยนะดังนั้นเนี่ยมันตรงมากเลยว่า
แนวล็อก
หาแบบเฉยๆแบบจืดๆ แล้วก็เลยว่าคุณเป็นคนชอบสีขาวเขียวเนี่ย มันเลยแบบไอ้ตัวละครคุณก็เลยตัวแข็งตัว
มันกลืน
ครับ ขาก็จะมีใส่พวกเงาขอบล่างของขอบอะไรด้วย
รักจะเอา พวกนี้ไปใส่ให้มันแบบดูไม่ออกทำไมคุณถึง
ให้มันเป็นกระจกครับ
ไม่จะให้มันเก็บ ดูไม่ออก
แล้วตอนนี้มันเล่นเองอัตโนมัติ
ผมอัดคลิปนะครับ
อ๋อ
ดูเกม
คือเราเล่นแต่อัดเป็นคลิปเอาไว้
ที่แบบ แล้วมันทำให้คนอยากรู้ว่ามันให้ความรู้สึกว่าฉันจะเลือกได้ประโยชน์เป็นตึงแบบนี้แน่นอนฉันเลือกมาแล้วประกอบไม่ต้องเป็นแบบนี้ที่บอกปั๊บพี่ใส่ความสนใจไปเพราะนั้นหนูต้องเลือก feed หนู feed เฉพาะสิ่งที่พี่อยากพี่ไม่ได้แบบตึงๆพี่ตึงทุกวันพี่อยาก ต้องมาปิดเสร็จแบบนี้นะก็เลยดีไหม ไปดูเด็กดีเด็กดีใช่ไหม หนูต้องระวัง notification เป็นเรื่อง
อันนี้คือเป็นใน database เรา เมื่อ
นี่เก่ามากแล้ว
ทำไมมันอย่างนี้
ไม่ได้เซ็ตให้มันเรา
ก็ก็เราเมื่อกี้เราบอกว่ามันจะหายไป
เพราะมันหมดหมดเวลาแล้วแหละมันหายไปเลยไม่มีสิทธิ์
คือจริงๆแล้วตรงนี้แอดมินจะเป็นคนมาลบออเดอร์จากตรงหลังร้าน ในสองวันนี้เขาจะมาชำระเงินวันที่เก้าหรือว่าวันที่สิบจะให้บวกไปสามวัน อันนี้ก็จะขึ้นเนี่ยครับราคา สั่งอะไรไปบ้างที่เราชำระเท่าไหร่ แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะ ออเดอร์เมื่อกี้ เราเข้ามาดู เลือกบัญชีนะครับว่ามันไม่ได้มี ก็จะขึ้นหน้าบัญชี อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ล่าสุดของเมื่อกี้ที่เพิ่งสั่งมา
อันนี้คือแอดมิน
อันนี้คือลูกค้าดูประวัติสั่งซื้อ เพื่อที่จะแจ้งชำระเงินหรือว่าจะยกเลิกก็ได้ อันนี้ก็จะขึ้นวันเวลาที่สั่งก็หมด
ไป ก็หลังจากนั้นก็ทำการเลือกออเดอร์ที่จะสั่งได้เลยครับ
เมนูอาหาร
ใช่ครับเมนูอาหารครับ เพื่อที่เป็นเว็บไซต์ก็คือเปิด เข้าเว็บไซต์ปกติครับ ก็เนี่ยครับทำการเช็คอินก็ให้เลือกสถานะว่าเช็คอินก็คือลูกค้าเข้าไป ใช้บริการแล้วครับ ก็สถานะก็จะเปลี่ยนไปเป็นเช็คอินครับ
เขียนว่าอะไรเนี่ยมันสะท้อนจน
เอา
เจียว
ไม่ไม่
ถัดมาเมนู
ไม่เข้าไม่เข้า ครับก็กด add order ที่ต้องการได้เลยครับก็สามารถเลือกจำนวนแล้วกดอัปเดตจำนวนได้ครับแล้วก็ เมื่อได้จำนวนที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มากดเลือก
เดี๋ยว มันต้อง ร้อยร้อยแบบขึ้นครับแต่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวลอง gen ดูก็ได้ครับ เดี๋ยว gen นะครับ ถ้าสมมติว่า อ๋อคืออันมันมันมันเหมือนกันเพราะว่าเราเราจับของเสร็จนะครับเราจับได้เข้ามาครับเพราะว่าตัว gen มามันก็มันก็เหมือนเพราะว่าผมใช้ message server มันรับ message มาแล้วก็เอาไป
เรากดรายชื่อผู้ป่วยว่า
แล้วถ้ามันเกินสิบคน
ครับมันจะมาขึ้นมาข้างๆเลยมันจะมันจะเป็นเรียงเป็นแถวเรื่อยๆครับ
คือจะเอาขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆใช่ไหมสำหรับคนที่
ไม่ครับ อันนี้คือมันจะเรียงเป็นแถวอันนี้เป็นรายชื่อผู้ป่วย
ไม่คือถ้ามีแบบผู้ป่วยร้อยคน ถูกไหมเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่จะปิดล่างๆมีไหมอย่างเงี้ย
ด่านนรกก่อนไปเป็น step ครับคือต้องเราต้องผ่านด่านนรกก่อนแล้วก็ ไปผ่านด่านโลกมนุษย์แล้วก็ไปผ่านด่านสวรรค์
มีสามด่าน
ครับผม ก็เดี๋ยว ตอนเล่นให้ดู
นี่ตั้งแต่ด่านนี้เป็นดูเนี่ย แบบแบบ แล้วของ ซ้ายขวา มากว่า ตรงตรงรู้ว่ารถแบบหลักเลย
เราสามารถใส่เข้าไปลงได้
<laughs>
ใจเย็น มึงขอให้ฟังมามาเส้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันมาก็เดินมาคือใส่อาจารย์คือกลุ่มผมแล้วจะเป็นกลุ่มของร้านโชห่วยซึ่งภาพมากยิ่งขึ้น โดยที่ว่าวัตถุประสงค์ผมเนี่ยครับก็คือสามอย่างด้วยกันคือเพื่อบริหารจัดการร้านค้าสองคือเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วสามคือเราสามารถที่จะคำนวณได้ตั้งแต่รายวันรายเดือนและรายได้นะครับ โดยที่ว่าโดยที่ว่ารายการผมนั้นจะมีประมาณอยู่สามอย่างนี่ก็คือตัวอย่างของรายการ ซึ่งเดี๋ยวผมที่ว่าสมมติว่าผมกดที่รายการขายสินค้าไป โดยที่ว่านี่คือขายสินค้าจริงๆเพื่อผมลองเล่นกัน แต่คือนี่ครับนี่แต่คืออันนี้ครับก็ ก็คือว่าสมมติเป็นบาร์โค้ดครับอาจารย์แล้วผมก็สแกนสแกน แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับผมแต่ว่าผมซื้อในจำนวนหนึ่งชิ้น ผมก็มีการบันทึกรายการเกิดขึ้นพอผมนะบันทึกรายการเกิดขึ้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับพอคนนั้นเสร็จแล้วผมก็จะมีการพิมพ์ใบเสร็จเริ่มขายหรือว่าเริ่มสินค้าใหม่ โดยมีการคำนวณตังค์การที่จะใส่เพิ่มได้เรื่อยๆครับผมนั่นคือมีการเพิ่มการแก้ไขการลบสินค้าการค้นหา แล้วก็การกลับไปหน้าสต็อกของสินค้าหรือว่าเราสามารถคีย์คนที่ว่าการกลับไปถึงหน้าเราได้ ซึ่งมัน รายการอย่างที่ผมบอกมันจะแจ้งเตือนในตลอดเวลา นะครับส่วนไอ
ตัวแล้วเขียนเขียนได้ดูด้วยที่แบบเอามาวิ่งเห็นหน้าเลยว่าเป็นได้ไหม คือวิ่งมันมีตัวมันอยู่ตรงตัวพอตัวข้างบน ข้างบน อะไร แล้วทุกอย่างมันเป็น นั่นคืออะไรอาจจะนิ่ง ว่าของศิลปะ ของที่มันแบบเคลื่อนไหว มีเส้น การ หน้า การราวอะไรเงี้ยค่ะ